ดาบาอีกา วะดายีดุดากะนะกะงากมตอตอกะมานะโนโอเอ็มอี
เรื่อง
เนีย
โจทย์
โด
ปัญหา
บานา
การ
การ
บวก
บัว
และ
เน
การลบ
กะลำ
คำชี้แจง
งามดีเด
ให้
ไอ
นักเรียน
ดาเดีย
จง
โด
กา
นา
เครื่องหมาย
เนมา
ถูก
บือ
ลงใน
โดนาย
ช่อง
ดอ
บวก
เมื่อ
หรือ
ยื
ลบ
เลิบ
ให้
ไอ
ถูกต้อง
ดืดอ
ตัวอย่าง
ตัวนา
ห้องเรียน
โดเนีย
ของ
งอ
ครู
บือ
สุดา
ดุนา
มี
มี
นักเรียน
ดาเดีย
สามสิบสามคน
ดาดาโดน
ห้องเรียน
โดเนีย
ครู
บือ
ปะชา
ดาดา
มี
ดี
นักเรียน
ดาเดีย
ยี่สิบเจ็ดคน
ดี ดีเดด
นักเรียน
ดาเดีย
สองห้อง
ดอดอ
นี้
ดี
มี
ดี
ทั้งหมด
นาบ
กี่คน
ดีนอ
บวกหรือลบ
นโร ระ
บวก
เบือ ฮอน เม
แม่
เม
ทำขนม
ตุมอานาดม
ทำ
น้ำ
ขนม
ดาดม
ห้าสิบอัน
อาดุนาน
แบ่งให้
แม่นาย
น้า
นา
ยี่สิบสี่อัน
ดิ ดิกัน
ยี่สิบสี่
ดิดี
อัน
อัน
แม่
แม่
จะเหลือ
ดาเดือ
ขนม
ดานม
กี่อัน
ดิงาน
บวกหรือลบ
ลบ
ลบ
ลบดอดอ
รถ
ดอ
คันแรก
กันเล่
มี
อี
นักเรียน
ดาเดีย
สี่สิบเก้า
ดิดาว
คน
เดิน
รถ
เดิน
คัน
ดาน
ที่สอง
ดีดอ
มี
ดี
นักเรียน
ดาเดีย
ห้าสิบแปด
ดาดแป
คน
เดิน
รถ
เดิน
คัน
นาน
ที่
ดี
สอง
ดอ
มี
ดี
นักเรียน
ดาเดีย
มากกว่า
ดาวา
รถ
ดอ
คันแรก
นเน
กี่คน
ดิดอ
บวกหรือลบ
ดม จอจาม
มีนา
ยีนา
ซื้อ
เดือ
เสื้อ
เดือ
ยืด
เดือ
สีแดง
ดีเล
สิบแปดตัว
สิบแปดเดือ
ซื้อ
เดือ
เสื้อ
เดือ
ยืด
เดือ
สีฟ้า
ดีปา
สามสิบเอ็ดตัว
ตะ ตะแดดเดือ
มีนา
ดีนา
ซื้อ
เดือ
เสื้อ
เดือ
ยืด
เดือ
ทั้งหมด
นาเบ
กี่ตัว
ดีเดือ
บวกหรือลบ
เดือ เดือ ตัวดี
เดิม
เดิน
ก้อง
ดอ
ก้อง
กอ
มีเงิน
หนึ่งหนึ่ง
เท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่บาท
ยี่สิบยี่สิบสี่บา
ซื้อ
เดือ
หนังสือ
นางเดือ
นิทาน
ดีนา
ไป
ใบ
เท่าไหร่
เจ็ด
เจ็ดบาท
เดือปา
ขณะ
นานะ
นี้
ยี
ก้อง
ก็
มีเงิน
หนึ่งหนึ่ง
กี่บาท
หนึ่งล้าน
บวกหรือลบ
บออา
แม่ค้า
แมงงา
มี
เดือ
ผลไม้
บรานา โอดาว
ผล
เบอร์
เป็น
เด่น
ทุเรียน
เบอร์เดีย ตาดึบต่อ
ผล
เวิร์น
ที่เหลือ
ยี่เรือ
เป็น
เด่น
ส้มโอ
ดำนอ
แม่ค้า
แมงอา
มี
ยี
ส้มโอ
ดำนอ
กี่ผล
ดิเบอร์บ ออก
แดง
เด
มีเงิน
ดีเล ดีดี
บาท
บา
แดง
เด
มีเงิน
หนึ่งเรือ
มากกว่า
ดาบา
ดำ
สาม สิบ
บาท
นาน
ดำ
ดำหนึ่งเรือ
มีเงิน กี่บาท
ดิบา บ หกเจ็ด
เน็ต
เย็น
มีเงิน
หนึ่งเรือแปด เจ็ด
บาท
จาน
หน่อย
เงิน
มีเงิน
หนึ่งหนึ่ง สี่สิบสาม บาท
บาท
บา
นิด
เจ็ด
มีเงิน
หนึ่งหนึ่ง
มากกว่า
หนาหวา
หน่อย
เงิน
กี่บาท
สิบล้าน วง แบบ แบบแปด แบบแปด
จอม
สอง
มีเงิน
หนึ่งหนึ่ง ตาแปดบาท
บาท
บาท
จอม
ดอม
มีเงิน
หนึ่งหนึ่ง
น้อยกว่า
ดอกว่า
จุก
บึ สิบเก้าล้าน
จุก
บึ
มี
มี
เงิน
หนึ่ง
กี่บาท
หนึ่งนา บก ขอดาว ขอเก้า
ดวงแก้ว
เรือเน
ซื้อ
เยอะ
ต้นไม้
เยอะมา
สามสิบหกต้น
ตะ ตาดำอดดอ
เพื่อน
เรือ
ให้มา
มามา
อีก
ดี
สิบสี่ต้น
ดีดีดอ
ดวงแก้ว
วางเน
มี
ดี
ต้นไม้
ดอกไม้
รวม
เรือ
กี่ต้น
ดีดอ เรือ ขอเต็ม
สัปดาห์
น้ำตา
สัป
จับ
ดาห์
จา
แรก
เล
ชูใจ
โดจาน
ออมเงิน
งอเง
ได้
จา
ยี่สิบแปดบาท
ดิดิแปดบา
สัปดาห์
ดิจา
สัป
ตับ
ดาห์
ปลา
ที่สอง
ดีดอ
ออมเงิน
เงินเน
ได้
ลา
มากกว่า
ดารา
สัปดาห์
ดินา
สัป
ตับ
ดาห์
กา
แรก
เล
สี่บาท
ดีปา
สัปดาห์
กับกา
ที่สอง
ดีดอ
ชูใจ
โดนดาน
ออมเงิน
งอเงิน
ได้
ดาน
กี่บาท
ดิปลา เรือ สิบเอ็ด
หนังสือ
นางดือ
เล่ม
เล่ม
หนึ่ง
เดิน
มี
ดี
เก้าสิบห้า
ดาบอา
หน้า
นา
มานะ
นานะ
อ่านไป
ทางไป
แล้ว
แนว
สามสิบแปด
ตาดึงแปร
หน้า
นา
เหลือ
เรือ
ที่ยัง
ดีดัน
ไม่ได้
นานา
อ่านอีก
นาดี
กี่หน้า
ดีมา บกตะบุลา